สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ อัปเดตโครงการม สามสิบสามเรารักกัน เปลี่ยนวันแจกเงินม สามสิบสาม อัปเดตเงื่อนไข พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้ สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ และที่สำคัญเลยนะครับ ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน อัปเดตม สามสิบสามเรารักกัน หลังครม.เคาะปรับปรุงรายละเอียด ขยายเวลาให้กดเช็คสิทธิ์ และยืนยันตัวตนได้ยาวนานขึ้น รวมถึงขยายกรอบเวลาให้ผู้ที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารคลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมขอขอบคุณแหล่งข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ สำหรับการปรับปรุงกรอบเวลาใหม่ในครั้งนี้ ก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามารถเลือกกดรับสิทธิ์ม สามสิบสามเรารักกันได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น โดยจะแบ่งช่วงเวลาการโอนเงินเยียวยาให้เป็นสามรอบด้วยกัน ซึ่งแต่ละรอบจะได้เงินครั้งแรกไม่เท่ากัน จากเดิมกำหนดให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามารถเข้าตรวจสอบสถานะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการม สามสิบสามเรารักกัน ในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากไม่ทำในกรอบระยะเวลานี้ก็จะถูกตัดสิทธิ์ แต่ตรงนี้มีการแก้ไขปรับปรุงใหม่ คือให้ผู้ที่ตรวจสอบสถานะแล้วพบว่าได้รับสิทธิ์ สามารถกดยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มระยะเวลาให้กดได้ยาวๆ โดยไม่ถูกตัดสิทธิ์ และได้แบ่งรอบการโอนเงินเยียวยาเป็นสามรอบตามตารางตามภาพ ซึ่งทางโครงการม สามสิบสามเรารักกัน มีการปรับปรุงระยะเวลาการโอนเงินเยียวยาใหม่ โดยจะแบ่งเป็นสามช่วงดังต่อไปนี้ ช่วงที่หนึ่ง หากกดใช้งานและยืนยันตัวตน ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับวงเงินเข้า หนึ่งพัน บาทต่อสัปดาห์ ทุกๆวันจันทร์ เป็นระยะเวลา สี่ สัปดาห์ด้วยกัน จะจ่ายจะได้รับวงเงินครั้งแรก วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับเงินในครั้งถัดๆไป ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม วันที่ ห้า เมษายน และวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงที่สอง หากกดใช้งานและยืนยันตัวตน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับวงเงินครั้งแรกเป็นจำนวนเงินสะสม นับแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม จนถึงวันที่กดใช้งาน จะได้รับเงินสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท ทุกๆวันจันทร์เช่นกัน ต่อเนื่องจนครบ สี่พัน บาท และช่วงที่สาม หากกดใช้งานและยืนยันตัวตน ระหว่างวันที่ สิบสอง เมษายน จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับวงเงินสะสมจำนวน สี่พัน บาท หลังการกดใช้งานครั้งเดียว ได้ครบวงเงินครบในครั้งแรกเลยนะครับ ส่วนผู้ที่เช็คสิทธิ์แล้วพบว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ก็สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ ได้ในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เป็นวันแรก และทางโครงการมสามสามเรารักกัน ยังได้ขยายกรอบเวลา การเช็คสิทธิ์ครั้งที่สองของกลุ่มผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ ดังกล่าวด้วยเช่นกัน นั่นก็คือขยายเวลาไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม